สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดหญ้าให้เป็นกองนะครับ อันดับแรกนะครับ ใบตัดหญ้าที่เราใช้นะครับ ก็ต้องเป็นใบแบบวงเดือนนะครับ หญ้าถึงจะเป็นกอง ตัวนี้เป็นสี่สิบฟันนะครับ นี่นะครับ ฟันก็ติดฟันคาบ่ายมานะครับ นี่นะครับ ดูหัวคาบ่ายนะครับ ฟันยิ่งเยอะยิ่งเป็นกองดีนะครับ ถ้าเป็นแบบใบปังตอนี่ตัดยังไงก็ไม่เป็นกองนะครับ ถ้าเป็นหญ้าบางนะครับ หญ้าที่ผมตัดก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นหญ้าบางแบบนี้นะครับ ตัดยังไงก็ไม่เป็นกองนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เครื่องตัวเล็กตัดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูการตัดกันเลยนะครับ การตัดหญ้านะครับ เราจะตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนใบมีดกินหญ้านะครับ ก็ปัดใบมีดไปให้เร็วๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ปัดให้เร็วๆแบบนี้นะครับ ใบมีดนี่จะกินหญ้าแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกินเต็มใบนะครับ ถ้ากินเต็มใบหญ้าจะกระจายนะครับ นี่นะครับ เอียงใบมีดหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเราตัดหญ้าแบบธรรมดานะครับ แบบ ไม่ต้องการให้หญ้าเป็นกองนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ ก็ปัดใบมีดไปปัดใบมีดมาแบบนี้นะครับ แบบเต็มใบเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเราจะตัดหญ้าให้เป็นกองนะครับ ก็ตัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ใบมีดกินหญ้าข้างเดียวนะครับ นี่นะครับ ตอนใบมีดกินหญ้านี่ให้กินครึ่งเดียวพอนะครับ แล้วก็ปัดให้ไปเร็วๆนะครับ หญ้าก็จะเป็นกองนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนขาไปให้ใบมีดกินนะครับ ขากลับไม่ต้องให้ใบมีดโดนหญ้านะครับ นี่นะครับ ตัดแบบปัดหญ้าไปข้างเดียวนะครับ ให้ล้มไปกองกันอยู่ข้างเดียวนะครับเพื่อนๆ พอทีนี้นะครับ เราก็ตัดหญ้าอีกฝั่งมากองตรงกลางด้วยกันนะครับ หญ้าก็จะเป็นกองนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับ หญ้าก็จะมากองรวมกันตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ หลายท่านก็ตัดเป็นแล้วนะครับ แต่มีบางท่านนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้วิธีการตัดให้เป็นกองนะครับ คลิปนี้ผมก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ